สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน และคุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้าน ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมกันด้วยค่ะ มาดูใบงานของพี่ๆที่มีอายุ 3 ปีกันก่อนเลยนะคะ วันที่ 2 สิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพ สิ่งที่ไม่ควรกระทำนะคะ มาดูภาพแรกกันเลยค่ะ มีเด็กกำลังเล่นของเล่นและมีการผลักเพื่อนด้วยนะคะ ภาพที่2ค่ะ เด็กเล่นฟุตบอลบนท้องถนนได้ไหมคะ มาดูภาพที่3กันเลยค่ะ เด็กกำลังเสียบปลั๊กไฟเองเลยค่ะ มาดูภาพที่4เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังใช้กรรไกรตัดกระดาษเองค่ะ ภาพที่5นะคะ เด็กหยิบยามารับประทานเองค่ะทำได้ไหมคะ ภาพไหนที่ทำไม่ได้ให้เด็กๆกากบาททับไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูใบงานของวันที่3สิงหาคมกันเลยนะคะ ให้นักเรียน ลากตามเส้นประภาษาอังกฤษ A ถึง Z เลยค่ะ ลากค่อยๆลากนะคะ ลากให้ตรงเส้นเลยค่ะ ต่อไปใบงานของวันที่4สิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพเด็กที่สวมหมวกนิรภัยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กคนนี้สวมหมวกนิรภัยด้วยค่ะ ระบายกันให้สวยๆนะคะ ต่อไปใบงานของวันที่5สิงหาคมนะคะ ให้เด็กๆวงกลมรอบจำนวนตัวเลข ที่เท่ากับภาพข้างหน้านะคะ ดูสิมีด มีกรรไกร มีรถ เราต้องนับก่อนนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เราถึงจะไปวงตัวเลขค่ะ วันสุดท้ายนะคะ วันที่6สิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพ สัญญาณไฟจราจรให้ถูกต้องนะคะ มีสีอะไรบ้าง มีสีแดง มีสีเหลือง และมีสีเขียวค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะเด็กๆ
มาพบกับครูแพรนะคะ มาดูใบงานของห้องน้องอายุต่ำกว่า 3 ปีกันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมกันนะคะ ใบงานแรกวันที่ 2 สิงหาคม ให้นักเรียนกากบาทภาพที่ไม่ควรทำภาพแรก เด็กผู้ชายกำลังเล่นสไลเดอร์ มีเพื่อนผลักอยู่ใช่ไหมคะ ภาพที่ 2 เด็กผู้ชายกำลังเสียบปลั๊กไฟเองใช่ไหมคะ ภาพที่ 3 เด็กผู้หญิงกำลังตัดกรรไกรเอง ภาพไหนที่ไม่ควรทำกากบาทเลยนะคะ มาดูใบงานวันที่ 3 สิงหาคมกันค่ะ ให้นักเรียนลากเส้นประและระบายสีให้สวยกันเลยนะคะ ค่อยๆลากเส้นนะคะ ไม่ต้องรีบ มาดูใบงานวันที่ 4 สิงหาคมกันค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพ เด็กผู้ชายที่สวมหมวกนิรภัย ระบายสีให้สวยๆกันเลยนะคะ มาดูใบงานที่วันที่ 5 สิงหาคม ให้นักเรียนจับคู่ภาพ ตัวเลขที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ มีกรรไกรกับหมวกนิรภัย จับคู่ตัวเลขให้เท่ากันเลยนะคะ มาดูใบงานสุดท้ายกันเลยค่ะ วันที่ 6 สิงหาคม ให้นักเรียนระบายสีไฟจราจรให้ถูกต้อง มาดูค่ะ มีสีอะไรกันบ้าง สีแดง สีเหลือง สีเขียว ให้เด็กๆระบายสีให้ถูกต้องกันเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ใกล้ๆนะคะ